ลัคนาราศีกันย์ดาวพฤหัสบดีย้าย ต้องแก้ปัญหาซ่อมบ้านซ่อมรถลักทรหด ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์นี้นะครับเป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมนะครับถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับท่านจะแอดไลน์จองคิวกันได้นะครับ และนี่นะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับ ก็เลยมาในธีมกระดานดำครับที่เกี่ยวข้องกับ องค์ความรู้การเรียนการสอนนั่นเองนะครับ และดาวพฤหัสบดีนะครับจะย้ายที่ยี่สิบเก้ามีนานี้แล้วนะครับจะย้ายไปอยู่ในเรือนพระราหูครับก็เลยมีเทวดาพระราหูมาร่วมด้วยนะครับตรงนี้ เรียกว่าสถิตเรือนพระราหูนั่นเองนะครับ แล้วปัญญาบริสุทธิ์ทายพระราชบดีครับเพราะนั้นองค์ความรู้นะครับบอกเลยนะครับว่าเมื่อย้ายไปแล้วนะครับ ต้องมีการประยุกต์นะครับแอพพลายหรือบวกกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เราจึงจะประสบความสำเร็จดังรวยเป็นเศรษฐีได้นั่นเองนะครับตรงนี้จะไม่สามารถใช้ความรู้ตรงๆได้แล้วนะครับต้องมีต่อยอดประยุกต์นะครับบอกไว้เลยนะเพราะดาวราหูนี่หมายถึงไฮเทคเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ และดาวพฤหัสกับดาวราหูเขาเรียกว่าคู่ค้าขายครับแบ่งผลประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวต้องมีคู่นะครับหรือไปทำกับสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆก็ไปแบ่งผลประโยชน์กับ สื่อ แพลตฟอร์มต่างๆของโซเชียลต่างๆได้นั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็มีการเจรจาต่อรองต่างๆด้วยนะครับและแน่นอนครับบางครั้งก็ต้องมีซิกแซกนะครับเพราะ ดาวราหูนี่เป็นดาวเทาๆครับเพราะฉะนั้นต้องมีซิกแซกตรงๆไม่ได้ก็ต้องไปใต้ดินไปซ้ายไปขวาอะไรแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ต้องออนไลน์นี่ชัดมากเลยนะเพราะดาวราหูนี่หมายถึงการออนไลน์นั่นเองนะครับตรงนี้โดยรวมกันแล้วครับก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนิยามของอาจารย์เกรทเทวานะครับของดาวพฤหัสบดีย้ายในเรือนพระราหูครับผม แล้ว อี พี นี้นะครับก็เป็นคิวของคนที่เกิดในช่วงราศีกันนะครับหรือเมื่อเอาเวลาเกิดมาผูกดวงแบบละเอียดแล้วนะครับลัคนาสถิตกันนะครับมาดูกันได้เลยนะครับ และจะย้ายวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะครับอยู่ถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนกันยายนเลยนะครับตรงนี้นะครับ และดาวพฤหัสนะครับมาจากเรือนพันธุและปัตตนิครับไปสถิตอยู่ภพอรินั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ เดินหน้านะครับในราศีกุมเนี่ย ยี่สิบเก้ามีนาถึงสิบสี่มิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเวลาอยู่สองเดือนครึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับไปดูกันได้เลยนะครับ แน่นอนครับเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนอรินะครับ และดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนพันธุครับพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับอ่าหรือตกแต่งต่อเติมเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถทำเพิ่มก็ได้นะครับตรงนี้มีเกณฑ์ไปทำบ้านทำรถหรือจัดบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะครับรถก็มีมุมที่จะไปเคลมก็ได้นะครับบางทีเรามีรอยไว้ก็ไปเข้าศูนย์ ตกแต่งซ่อมรถอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับบางคนก็ไปตกแต่งต่อเติมทำบ้านให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นสวยขึ้นดีขึ้นได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสเดิมในพื้นดวงของท่านนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับดาวพฤหัสก็ยังหมายถึงพันธุยังหมายถึงครอบครัวญาติญาติพี่น้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องพี่ป้าน้าอาญาติเขยอะไรได้หมดเลยนะครับก็ระวังครับว่าเป็นอรินี่คืออะไรมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยครับนะบางคนนี่ถ้าถึงคราวของเขาก็เรียกว่าได้ไปดีนะครับไปสู่สุคตินั่นเองนะครับตรงนี้ นะบางคนก็ย้ายบ้านเลยนะไม่ได้อยู่ที่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ต้องฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสเข้าเรือนอรินะครับตรงนี้ แล้วการที่ดาวพฤหัสอยู่เรือนอริเนี่ยเวลาไปหาหมอนะครับแนะนำตอนนี้ยังดาวยังไม่ย้ายเนี่ยไปหาหมอก่อนได้เลยนะไปเช็คไปตรวจสุขภาพได้เลยนะครับเพราะถ้าหลังจากเนี้ยหลังยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วนะไปเช็คเนี่ยบางทีเขาเรียกวินิจฉัยผิดพลาดครับต้อง ตรวจถึงสองรอบสามรอบครับแล้วดูว่าหมอจะพูดเหมือนกันไหมนะครับถ้าพูดเหมือนกันเนี่ยถึงจะเรียกว่าเป็นโรคนั้นจริงครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะบอกว่าเป็นจริงๆแล้วไม่ได้เป็นก็ได้นะครับเรียกว่าผ่าตัดฟรีก็ว่าได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นพยายาม double check นะครับในการตรวจสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับในเรื่องปัตตานีบ้างครับคืออะไรครับความรักก่อนก็ได้ครับนะถ้าคนโสดนะบอกได้เลยครับว่ารอใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับยังไม่ใช่จังหวะครับ นะเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนราหูครับโอ้โหราหูนี่เรียกว่าหื่นก็ว่าได้นะผมถึงได้บอกว่าไปเจอโรคจิตวิตถารอะไรแบบนี้นะ โอ้โหมันมาปลุกมาปั้มเราอะไรแบบนี้นะมาข่มขืนได้หมดเลยนะยิ่งถ้าดาวพฤหัสตกเรือนอริราหูอีกนะแล้วไปช่วงกลางค่ำกลางคืนอีกนะ ไม่ระมัดระวังตัวโอ้โหพาไปโดนปู้ยี่ปู้ยำได้นะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคนโสดต้องระมัดระวังตัวนะครับอย่าเพิ่งให้ใจใครไปนะครับแค่เรียนรู้คุยคุยกันไปก่อนได้นะครับตรงนี้หรือไม่ก็ ถ้าเบาหน่อยก็ไปเจอคนมีตำหนิครับก็คือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตอะไรแบบนี้นะชีวิตเขาต้องแบบต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันเหนื่อยหน่อยอะไรแบบนี้นะก็แล้วการคบกันก็ยังไม่ง่ายเขายังมีอุปสรรคอะไรได้ง่ายๆเห็นไหมเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะครับตรงนี้ ส่วนคนมีคู่ก็ให้ประคับประคองนะครับเน้นเข้าใจกันอ่าหรือก็ต้องพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆอย่าอยู่ในที่เดิมๆเพราะมันจะเบื่อๆเซ็งๆแล้วจะพานมีปัญหาครับ นะเพราะนั้นแก้ปัญหาด้วยการพาไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยหรือเน้นความเข้าใจหรือบางครั้งก็ต้องรู้ว่า ดาวปัตตานิแฟนเป็นอริอาจจะเรียกว่า ไม่ค่อยสบายเจ็บไข้ได้ป่วยเราเป็นยังไงเราก็ต้องดูแลหรือเขาทำงานหนักหรือเขาพักผ่อนน้อยเพราะอยู่ในเรือนพระราหูได้หมดเห็นไหมเราพอเรารู้ดวงว่าเออดวงแฟนเราจะแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจและดูดูแลและ service เอาใจกันก็จะผ่านได้ครับเห็นไหมครับตรงนี้ นะหรือหุ้นส่วนก็ได้อะ หุ้นส่วนเป็นอริก็แปลว่าอะไรมีเกณฑ์จะขัดใจกันเพราะฉะนั้นต้องวางแผนต้องรอบคอบต้องรัดกุมจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องเรียกว่ากับหุ้นส่วนหรือลูกค้าก็ได้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะแต่อริเนี่ยคือดาวราหูไปอยู่ในภพสุภะอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเรามองในมุมที่ดีคือแก้ปัญหาครับ เนี่ยอันนี้ก็จะผ่านได้ นะแล้วงานเนี่ยถ้าเป็นจังหวะแบบนี้นะครับไม่เน้นให้ขยับขยายนะครับ ให้ทำไปก่อนตามน้ำไปก่อนนะครับจะดีกว่านะครับแล้วดาวตกอรินะครับเน้นของเก่าเห็นไหมผมถึงได้บอกว่าบ้านมือสองรถมือสอง second hand second use เนี่ยโอ้โหพวกนี้จะขายดิบขายดีเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องแก้ปัญหานี่โดดเด่นมากเลยนะครับอันนี้บอกได้เลยนะและบางครั้งก็ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยท่านก็จะช่วยเราได้นะครับและพยายามเคารพนบนอบอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอย่าไปไฟอย่าปีนเกลียวอย่ากำแหงอย่ากำเริบครับเดี๋ยวจะพังเดี๋ยวจะแย่ครับนะครับเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืนในสังคมนะแล้วจะโพสอะไรเนี่ยก็ต้องคิดก่อนโพสนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้ แล้วบางครั้งก็ต้องซิกแซกครับแน่นอนครับพฤหัสเป็นอริเนี่ยเขาเรียกไปตรงๆไม่ได้บางครั้งเนี่ยงานเนี่ยมันได้ทำงานที่เราไม่ชอบต้องทำไปก่อนหรืองานเป็นงานแก้ปัญหาเห็นไหมครับ หรือบางครั้งก็ต้องไปคุยกันนอกรอบเนี่ยต้องซิกแซกเนี่ยอันนี้เขาเรียกซิกแซกนะอะไรที่มันไม่ตรงบางครั้งเราก็ต้องทำไปก่อนนะครับจังหวะนี้นะ และที่สำคัญคือทำบุญเยอะๆทำบุญมากๆเลยอะไรที่เป็นบุญทำได้หมดเลยสร้างโบสถ์สร้างวิหารทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรที่เป็นบุญทำไปเลยนะครับยิ่งดียิ่งหนุนนำและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยครับเราก็จะผ่านจากจุดนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้เพราะนั้นผมก็บอกไปแล้วนะว่าถ้าเกิดเราประยุกต์นะครับเอาความรู้เอานวัตกรรมเนี่ยต่อให้ตกอริเราก็ซิกแซกมากขึ้นแค่นั้นเองนะเราก็ยังจะได้เงินได้ทองอยู่นะครับแต่ต้องใช้ให้เป็นไงถึงถึงถึงบอกไงว่า เอาความรู้บวกกับนวัตกรรมใหม่ทำเป็น new normal เอาไปต่อยอดเห็นไหมถ้าจังหวะนี้ทำก็จะดีนะครับนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วช่วงที่สองครับดาว ดาวพฤหัสบดีพักในราศีกุมวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยาครับ อันนี้นี่บอกได้เลยนะครับว่าพักนานเลยนะครับ ลองนับดูดีๆนะครับเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านะครับสามเดือนครึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง เขาเรียกอยู่ให้เป็นเลยนะครับนี่ครับเพิ่มความรอบคอบระมัดระวังเช็คทุกอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรแบบนี้นะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องรายได้หมายถึงเรื่องครอบครัวไงเนี่ยก็ยิ่งอาจจะมีมุมที่จะเขาเรียกว่า มีปัญหาได้นะเราก็ต้องประคับประคองลดอีกนะครับเรื่องความรักด้วยทุกอย่างเลยนะครับแฟนแล้วก็สุขภาพตัวเองแล้วข้อดีคืออะไรเน้นงานเก่าลูกค้าเก่าๆนะครับ อ่าเรียกว่า จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นแก้ปัญหาเดิมๆซิกแซกแบบนี้นะครับถึงจะรวยนะหรือบางครั้งไอ้เรื่องปัญหาที่มีเนี่ย เมื่อดาวเดินหน้านี่ปัญหาหนักถูกไหมครับแต่พอดาวเดินพักปัญหาลดลงก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหมอะไรดีๆก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ และแน่นอนครับถ้าฟังแล้วถูกใจนะครับก็กดติดตามได้เลยนะครับและจะบอกข้อดีนะครับของการกดติดตามและกด กระดิ่งทั้งหมดแบบนี้นะครับ เพราะอะไรครับก็จะเป็นรูปนี้นะเพราะจะเหมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวครับส่งคำทำนายล่วงหน้าเลยนะครับอัปเดตเลยนะครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนแบบนี้ครับบอกแล้วว่าต้องทำยังไงมาคุณก็จะรอดนะครับคนลัคนาราศีกันย์เพราะนั้นกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับตรงนี้ และแน่นอนครับเมื่อฟังแล้วอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับยินดีครับยินดีรับแก้ปัญหาให้ครับเพราะทุกปัญหามีทางออกดูทุกเรื่องที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับละเอียดสิบปีประสบการณ์ในที่มีมานะครับจัดลึกจัดเต็มอย่างแน่นอนครับไม่พลาดนะครับ แล้วฝากไว้เลยนะครับถ้าคุณฟังอยู่แล้วคุณยังอยู่ในภาวะปกตินะครับผมแนะนำเลยนะครับมาดูก่อนที่จะมีปัญหานะครับเพราะถ้ามีปัญหาบางคนที่แบบโอ้โหอยากจะฆ่าตัวตายเลยฮะเห็นไหมครับมันจะก็จะแก้ยากแต่พอดูในพื้นดวงมันก็จะเจอปัญหาถ้าเรารู้ก่อนเราก็ไม่ ไม่ทำมันก็ไม่เกิดปัญหาถูกไหมครับเพราะนั้นจงมาดูก่อนจะมีปัญหานะครับนั่นคือดีที่สุดครับสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือ แอดไลน์ แอทไซน์เกรทเทวาหกห้าครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดที่ขึ้นทั้งหมดนะครับค่าครูเท่าไหร่กฎกติกาอย่างไรนะครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็พิมพ์ในช่องคีย์บอร์ดนะครับว่าจองคิวครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินน่ารักมาคอยตอบครับก็อาจจะบอกช่วงเวลาที่อยากได้ก็ได้นะครับแล้วถ้าได้เราก็จะบอกถ้าไม่ได้เราก็จะบอกช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ แน่นอนครับก่อนจากกันไปครับ สำหรับท่านผู้ประกอบการท่านใดนะครับอยากร่ำรวยมากขึ้นครับอาจารย์เกตเทวันยินดีเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นครับเพราะสามารถพูดเชียร์เรียกลูกค้าได้แล้วก็ดูดวงออกอีเวนต์พูดบนเวทีได้ด้วยนะครับตรงนี้สามารถเชิญไปได้เลยนะครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จร่ำรวยมากขึ้นครับจะเชียร์สินค้าให้ท่านเหมือนกับในภาพนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะร่ำรวยด้วยกันนะครับติดต่อไลน์มาได้เลย แล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานี้แม่นกว่าราศีนะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆบวกจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับเราจะผูกดวงให้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาก็บอกทางแก้ก็รอดก่อนอีกครับแล้วพบกันนะครับอาจารย์เกรทเทวา